พี่ต้นไม่ชอบเป็นลูกน้องใครด้วยหรือเปล่าไม่ชอบให้ใครมาบังคับด้วยหรือเปล่าชอบอิสระเสรีอย่างนี้ด้วยป่ะ
ผม ไม่ชอบเป็นลูกน้องใครและผมก็ไม่ชอบให้ใครเป็นลูกน้องผม
เออ
ผมไม่ชอบให้คนแม่งมา เรารู้จักกันเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยเราเป็นเพื่อนกันหมดใช่ป่ะ
ครับ ครับครับ
ใช่ป่ะเราเรียกกันพี่กันเป็นน้องใช่
อืม อืมอืมอืม
แต่ไม่ต้องแบบว่ามาคุยกันเราถือว่าเราศักดิ์ศรีเท่ากันคุณเป็นคนซื้อพระ
อืม โอ้
คุณได้เงิน ใช่ป่ะ
ครับ
จากการซื้อพระผมก็ได้เงินจากการขายพระคุณแม่งก็คือเจ้ากัน
อืม อืม ครับ
ใช่ป่ะ
อืม
ผมไม่เคยไป ขอร้องใครว่าเอ้ยแม่งต้องมาให้ผมบอกว่าผม
อืม
ทุกวันนี้เราซื้อขายพระแล้วพูดว่าได้ก็ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร
ครับ
ใช่ป่ะดีกว่าไปแบบเอ้ยขอเถอะขอมันเคยมีในอดีตอ่ะ
อืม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 
เป็นตัวอย่างเอ้ยผมเคยให้คุณ เนี่ยพระเคยเล่นกันหมื่นผมขายคุณ
เออ
8,000
ครับ
แล้วพอมาวันนี้แม่งพอคุณได้พระมามั่งคุณแม่งไม่ให้ผมแม่งมันคือมันกินใจกัน
เออ ทวงบุญ